ก๊วนข่าวเช้าวันหยุด
เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโครงการทูตอารยสถาปัตย์พบเมล็ดพันธุ์ใหม่ของเราเนี่ยเราจัดครั้งที่
ครับ ที่ไหน คราวนี้ที่ไหน
2 หลังจากครั้งแรกที่ลาดกระบัง
ครับ
ครั้งที่2เนี่ยจัดที่
อ๋อนี่เข้าสถานอุดมศึกษา
ไปที่ต้นน้ำเลยครับเรื่องของนักออกแบบสถาปนิกในอนาคตครั้งที่2ล่าสุดเนี่ยเราจัดขึ้นที่คณะสถาปัตยกรรมและการผังเมืองที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ครับ โอ้นี่
บรรยากาศ
คุณรู้อะไรไหม เท่ากับประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่าธรรมศาสตร์นี่มีคณะสถาปัตย์
ครับ อ๋อแล้วฮะคนไม่ค่อยทราบนะ
ปกตินี่คนคิดว่าธรรมศาสตร์นี่เป็นเรื่อง
มีแต่รัฐศาสตร์นิติศาสตร์
นิติศาสตร์บัญชี
ไปดูบรรยากาศไหมฮะอาจารย์ฮะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปชม
ครับ
MV กันเลยครับ ท่านรัฐมนตรีปวีณา หงสกุลเป็นผู้นำทัพเรามุ่งหน้าสู่ความเป็นเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียนนับจากนี้ไปเย้ปรบมือหน่อยครับ การประกาศตัวเป็นผู้นำประชาคมอาเซียน นี่ตั้งแต่มีป้ายนะป้ายนะนี่ฮะมีป้ายนะครับ อ๋อนี่ทางลาดใช่ไหมฮะ นี่ครับปรับปรุงใหม่นะครับน้ำตีครับดู นี่เป็นโลโก้แล้วก็เดี๋ยวมันจะกว้างเงี้ยฮะเหมือนที่หน้ากระทรวงครับน้ำตีฮะ นั่นแหละครับกิจกรรมล่าสุดนะครับแล้วก็ไปชักธงรบกันที่คณะสถาปัตย์ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตโดยคุณปวีณา หงสกุลเจ้ากระทรวงการพัฒนาสังคมเนี่ย
อ้าวนะผมเห็นใคร
แล้วก็ดร.
รองอธิการปริญญาเทวานมิตรนะฮะท่านรองอธิการ
ปริญญาเทวานิมิกุลนี่ รองอธิการฝ่ายกิจการนักศึกษาซึ่งดูแลโครงการนักศึกษาพิการเรียนที่ธรรมศาสตร์นะครับ
ครับ อ๋อ
มีประมาณ100 คนนะครับนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งแล้วดูฮะนี่ดาราช่อง3ของเรานะฮะที่ไหนมีงานจิตอาสาเพื่อสังคมประเทศชาติไทยเราดีขึ้นโดยเฉพาะการทำอารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยดาราจิตอาสาเราก็จะมาร่วมด้วยทุกครั้งนะครับอย่างล่าสุดนะฮะ
ครับ คราวนี้ได้ท่านใดมา
ช่อง3เราก็มี2คนนะครับมาเป็นดาราจิตอาสาแล้วก็มาเป็นทูตอารยสถาปัตย์ด้วยเมื่อสักครู่เห็นภาพไหมฮะ
ครับ
รัฐมนตรีปิ๊กปวีณาเนี่ยมอบเสื้อสามารถให้เลย
อ๋อที่ใส่เสื้อขาวเมื่อกี้นะใช่
นี่คนนี้ฮะ น้องป๊อปพิชพัฒน์ตันทานี่แรงเงายังดังคนยังจำได้ไม่รู้ลืมนะครับนี่ฮะ
และอีกท่านหนึ่งอ่ะ
อีกท่านหนึ่งนะครับนี่น้องมีน พิมพ์ชนกแก้วรุ่งใหญ่นี่
ผลงาน
กำลัง on air ฮะ
อ๋อครับ
ดาวเกี้ยวเดือนอะไรเงี้ยนี่ฮะ
อ่า
มาช่วยกันฮะนี่วันนั้นโบกธงกันสะบัดสะพัดสวัยที่ธรรมศาสตร์รังสิตจนทำเอาชาวบ้านแตกตื่นตกใจบางส่วนนึกว่าเสื้อแดงบุกธรรมศาสตร์ไม่ใช่นะครับ
เออนะแต่มันแสด
บังเอิญธง
นะ
ไปสีเพี้ยนไปหน่อยฮะที่จะทำเป็นสีส้มเหมือนเสื้อทูตเลยฮะเสื้อทูตสีส้มๆนะฮะ
อ่า ครับ อ๋อแต่ตรงมันแดงไปหน่อย
ไปใส่เข้มไปหน่อยฮะ ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับเพราะว่าเรื่องของ
ครับ
Universal Design อารยสถาปัตย์เนี่ยทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายทุกขั้วทุกสี
ครับ
ได้ประโยชน์เข้าถึง ทั่วถึงเป็นธรรมเท่าเทียมตรงตามหลักอารยสถาปัตย์นะครับอ่ะก่อนจะปิดเบรกไปฟังเสียงรัฐมนตรีปวีณา หงสกุลสักเล็กน้อยครับเชิญครับ
วันนี้ก็น่าภูมิใจนะคะที่ทูตอารยสถาปัตย์เนี่ยแล้วก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะได้จัดโดยเฉพาะคุณกฤษณะซึ่งมีกิจกรรมที่ดีที่สุดแล้วก็มีเป็นโครงการที่ สร้างสรรค์นะคะให้กับประเทศชาติของเราด้วยเพราะว่าประเทศไทยเราประเทศชาติเราต้องการ ต้องเป็นประเทศที่พัฒนาเพราะฉะนั้นประเทศพัฒนาเนี่ยต้องเป็นประเทศที่ดูแลนะคะปัญหาสังคมนะคะพัฒนาสังคมไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้พิการนะคะโดยเฉพาะการที่เราจะให้สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะให้กับทุกแห่งทุกคนเราจะต้องเป็น นะคะคือ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ดีนะคะหรือว่าในส่วนของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยจะต้องเป็นตัวอย่างนะคะให้เห็นว่าประเทศไทยเราพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะในเรื่องของการพัฒนาสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับผู้พิการค่ะ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับอาจารย์ครับรวมพลังเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เราเรียกว่าเมล็ดพันธุ์ใหม่
ครับ
นี่คือต้นน้ำในการออกแบบตึกอาคารสถานที่สาธารณะทั้งภาครัฐภาคเอกชนนับจากนี้ไป เดินหน้าสู่เป้าหมายเมืองไทยเป็นเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียนนะครับนี่ก็เป็นครั้งล่าสุดครั้งที่2ส่วนครั้งต่อไปก็ครั้งที่3นะครับเราก็จะไปจัดกันที่คณะสถาปัตย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันที่ 16 สิงหาคมนี้ โดยรองนายกพงเทพเทพกาญจนาจะไปเป็นประธานเปิดโครงการนะครับนี่นะครับก็ช่วยกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้าของพวกเราทุกคนนับจากนี้ไปนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
นี่ฮะวันนั้นหลังจากเปิดงานท่านดีปิ๊กปวีณาก็เดินสำรวจอารยสถาปัตย์ทั่วคณะสถาปัตย์ธรรมศาสตร์ด้วยว่าทำถูกต้องตรงตามหลักไหมตรงตามกฎหมายหรือเปล่าที่จอดรถเป็นยังไงทางลาดทุกจุดเชื่อมโยงกันถึงกันหรือไม่ห้องน้ำเป็นยังไงก็มีการปรับปรุงหลายจุดหลายที่
อ่า ครับ
นี่นะครับถือว่าเป็น
ไม่ใช่เพื่อคนพิการอย่างเดียวนะครับผู้สูงอายุก็เป็นเป้าหมายด้วย
ใช่เลยครับนี่แหละครับ
ครับ
ช่วงนี้พักอีกสักครู่นะครับ